แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนทำอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างไรทุกคน โอเค
No no นี่
<laughs> Why?
hand
Little, little, little?
อืม
You want?
เออ
No, you can't. I think you can.
อืม
You can't.
คุณไม่ป้อนผมตอนนี้ผมจะป้อนแล้วนะครับ
เออ
เอเล็กไปหรือเปล่าไม่ได้หรอกครับวันเนี้ยกามินใจเย็นดูคนกันนี่แบบที่คนเขาบอกไว้ ความรักของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคนสองคนแต่เป็นเรื่องของคน 153,000มันเล็กลงเรื่อยๆเลยนะเธอจ๋า
찰리. 오.
เอาดิเอาดิเขาแพ้ผมเชื่อป่ะเฮ้ยผมเนี่ยแข็งแกร่งโหดอยู่แล้วเออเฮ้ยว่าใช่ผมขอแอร์สองตัวเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเป็นลมแล้วมันเขินยังไงไม่รู้กามิน
Okay, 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 okay.
ผมขออนุญาตป้อนเขาก่อน ครับ
Okay, okay, okay.
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวคืออะไรวะเฮ้ย
Why?
นั่งด้วยดิ
You.
แม่ผมว่านะอยู่ทางไกลเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยอยู่ทางใกล้นี่คือคุยไม่รู้เรื่องหนักไม่รู้เรื่องแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม